เธอจำได้ไหมวันนีอะไรที่เราคุ้เคยอยู่ทุกวันและจำได้ไหมเรื่องธรรมดาที่เพลินกว่ามไม่สำคัญยังจำได้ไหมที่ยิ้มได้กว้างขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ในทุกๆวันอยางจำได้ไหม เรื่องราวเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันและกันเธอจำได้ไหมอะไรที่ทำให้อารมณ์ดีในทั้งวันและจำได้ไหมว่าเราต่างคนก็ชอบอะไรคล้ายๆกันยังจำได้ไหมที่ยิ้ม นีดนี้ความสุขขนาดนี้ได้ทุกทุกวันจำได้หรือเปล่าเรื่องราวเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันและกันฉันจะไม่ลืมว่ามีความสุขแค่ไหนที่มีเธอทุกวันจำได้ไหม